大家好สวัสดีครับ กลับมาพบกับอาร์มอีกครั้งแล้วนะครับ ในช่องมีเรื่องแชร์ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะกลับมาทำ vlog นะครับ ซึ่งจะบอกว่าในทุกๆวันพุธของ week นะฮะจะต้องตั้งหน้าตั้งตารอนะครับ ว่าจะมี vlog ของน้องๆที่เราหวีดอยู่หรือเปล่านะฮะโดยเฉพาะน้องแพทริกกับน้องนายจะบอกว่าใน week นี้นะครับมีปล่อยออกมาคู่กันเลยนะครับ ทั้งน้องแพทริกน้องนายซึ่งหลายๆคนนะครับน่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าคลิป vlog คลิปนี้ต้องบอกว่าชาวเรือเคอแพทนี่คือแบบกรี๊ดดังมากอีกแล้วนะครับ ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ทุกๆ สัปดาห์เนี่ยเราจะได้เห็นแฮชแท็กเคอแพทเนี่ยขึ้นตลอดเวลาเลยนะครับและต้องบอกว่าคู่เคอแพทของเราเนี่ยไม่เคยทำให้เราผิดหวังแม้แต่คลิปเดียวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น vlog ของแพทริกเองหรือโควีเองอ่ะคือทั้งสองคนคือแบบทำให้เราแบบโอ้โห เกินต้านมากๆนะฮะงั้นเอาเป็นว่าไม่เสียเวลาดีกว่าเดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยดีกว่าว่าคลิปนี้จะเกินต้านอย่างที่หลาย ๆ คนเนี่ยบอกไว้หรือเปล่านะครับเอาเป็นว่างั้นเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ โอ้ยลุคนี้ดีอ่ะ โอ้ขาน้องเล็กมากเลยอ่ะ
Hello，สวัสดีครับไทไท来了。现在我们在海南，对吧？我非常想去海边，但是
เออ น่ารักเนาะแบบทักทายเป็นภาษาไทยด้วย
我没有机会去。我有一个主意，如果我不可以去海边，那为什么我不可以拿海边去创造营2021？
โอ้ยเราชอบลุคนี้ของน้องจังเลยอ่ะ อ่า
这是我的主意。今天我要创造
อ๋อ
我的自己的海边。为什么？因为我是你们的海洋王子。好，走，Let's go。
Let's go let's go
Welcome to 我的海边。
คืออะไรอ่ะอ๋อรูป <laughs> ได้ได้ โอ้ยลุคนี้ดีอ่ะ
พารามพามพามพาม Coconut shrimp chips 漂亮
โอ้ my god ครบเลย
海边and 海带型二。
เดี๋ยวนะ
ta-da，我的拍立得。
มีโคโคนัท 3 อันนะ เดี๋ยวต้องมาดูว่ามันจะมีใครบ้างในคลิปนี้
我跟我的朋友在我的海边，我要拍跟他们 as a good memory。现在我只有我很寂寞，
อ่า
我的寂寞的修了还是美好，怎么办？
ข้างหลังแบบมีราวตากผ้าอยู่ด้วย
那我叫我的朋友好吗？我的第一个朋友是谁？谁？
ใคร โอ้อิชิกะ
Welcome to 我的海边。Wow.
โอ้คิดถึงอิชิกะเนาะ
Pretty simple.
Wonderful.
谢谢谢谢。
โอ้ยคิดถึงอิชิกะ
我想跟你剪我的头发 style。好的，可以。我觉得这个是可以。那走。我准备好了。
อ่า <laughs> เดี๋ยว
Any pose.
อิชิกะก็คือทำได้ทุกอย่างเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
Two, three. Ta-da!
โอ้
那现在我很久
เฮ้ยสองคนนี้เขาน่ารักเนาะเวลาเขาแบบอยู่ด้วยกันอะ
again，可能如果我的朋友没有投稿，他们要可以玩跟我，好不好？好好
เหิงเหิง
啊，有新的朋友了，我有很福子超。
อ่า
这个是我的自己的海边，
ต้องมาสิสองคนนี้ต้องมาสิเหิงเหิงต้องมา
因为我 <laughs> 你看，
อูแต่ซื่อชาวแบบ
对，海边，然后coconut
เข้ากับบล็อกมากเลยนะธีมอ่ะ
啊，不可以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 ！如果你们想吃，我们需要玩一个游戏。
อ่า
啊，这不这不这不怎么
<laughs>
抢数字游戏？
เออ เหิงกับซื่อชาวนี่คือแบบตัวติดกันตลอดเวลา
我的动作是，
我动作这个太惊恐了，一定要男的吗？
对。
น่ารัก
一、
二，
五勇，
五了。
下面开始做真上，我们正式开始。
อ่าอ่าอ่า
二，
<laughs>
什么？我还没，我听不到，我听不到，听不到，我听不到。
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
一、
二、
三。
我们赢了。
但是你们是一个组，所以我赢你输。
你高兴的太早了。
อ่าอ่า
高兴太早了。 OK，1-1。
อ่ะ
不在，
อูไฮ
这是什么？
อ๋ออูไฮก็มีร็อกเหมือนกัน
哦，对，这是我在海下生活用的。他吃了。所以你们在玩什么游戏？我可以加入他们。可以，Let's go。是我的动作是 Patrick。
อ่า
吴宇恒，
不超。你的动作是什么？
哦是。
อ่ะอ่ะ
不可以，太难了。
妈呀！
แต่แบบเด็กที่ถ่าย vlog นี่คือแต่งตัวกันเต็มมากเลยอะ
但是我觉得现在可以吗？可以。
那我要改个名字，我叫
好，你说。
我管你怎么看，我直接我们的小乐啊。
好，开始吧，停。
<laughs>
开始吧。Oh my god! Oh my god!
ใครอ่ะใครอ่ะ
Oh my god!
เจหยวนปะดูจากกางเกง
一、二、三。
ใช่แหละเจหยวน
我还没准备好。
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คือจะหลุมดำเหมือนกับพี่เคอไม่ได้นะเป็นหลุมดำ
512 512。你是 two
Two,
two
two, three。
three 了，
赢了。
我是零，
zero
我觉得我没有机会了，因为我是零。
不，你还有机会。
还有机会，开始，一、二、三。
<laughs> อ่า
那我也赢了。那你可以 coconut，耶。那我们分手吧。
为了颜值，
อ่าอ่าอ่า
为了零食，3、2、
R E
Patrick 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 啊！傅子超，
อ๋อ
傅子超，怎么回事？傅子超，
เขาสู้เช้าสู้ไม่ได้หรอก
傅子超，傅子超，come on！
主要拍摄现在还冒水，主要拍摄现在没有。
สู้ไม่ได้ <laughs>
好，那如果你换衣服，你去海边的，你可以吃。
โอ้เสียดายเนาะอิชิกะนะจะได้มาเล่นด้วยเนาะ
现在是一个我非常骄傲的 moment，在我的生活， <laughs> 我的第一的 fashion show，霹雳绿，不是唱，
เอลซ่า เอลซ่าหาย
我在学中文，然后我想请你们给我一个中文词，解释我。
光彩夺目。
อืมงดงามสะดุดตา
我说一个词，这是 太多了。
Yeah, one more, one more.
<laughs> 光
光彩。
光彩
วังไฉ
夺目。
That means you are so shiny.
อืมอืมอืม โอ้
是的，谢谢你。
เหมาะสมมาก
没有脑子。
没有脑子，
ฮะ
我知道这个的意思。
ปูเซชา
我有脑子。
ทำไมว่าน้องแบบนั้นนะ
证明一下我的学历的词，好吧？
อ่ะ
你已经失败了。
送你一个
唇红
唇
唇红
齿白。
ปากแดงฟันขาว
唇红齿白，黑眼白就是我。
อ่า
<laughs>
เข้าลักษณะได้
最后的，我们拍一个
帅的。
照片是帅的，对，OK。
OK。
โอ้หายน่ารักอ่ะจริง
好的，现在我等我的朋友，你们可以猜是谁？谁啊？
มาได้แล้วมั้ง พี่อ่ะ
谁？ Q。
谁？我呗。
谁？哇！
มาแล้ว
我呗，我来了。
คือแบบทำท่าเหมือนแบบ
今天我们在我的海边，
จะกอดน้องอ่ะ
海边，
这就是海边。
海边，这是海边。
你也是真的
โอ้
聊这个会儿。
我是很好的人，我有很多的想象力。对，
ทำไมเรารู้สึกว่าแบบหลังๆเขารู้สึกเขินกันยังไงไม่รู้อ่ะอันนี้คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะ
一开始我有很多的零食，但是现在没有了。但是如果你还想玩一个游戏 without 的零食，
เหมือนพี่เคยไม่ค่อยกล้าสบตาน้องหลังๆอ่ะ
可以啊。
Push away game，
啊，推手
对对对，
，OK OK，
เออเออ
怎么说？
推手游戏。
推手游戏。
อ่ะ
Three, two, one, go.
โอ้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  โอ้
哇，你
ไม่คือประเด็นคือถ้าเกิด
不要杀我
น้องแบบจะล้มไปก็ต้องแบบโอ๊ย
！Again, again, again, again.
กอ
Three, two, one, go. 哦
โอ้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 
哦哦
โอ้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 
哦哦，OK OK，找你。
อะอะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้
啊！好的，我输了。
ท่าประจำแพทริก
好的，
That must be good.
你可以给我一个词吗？Describe me，因为我现在
อุ้ย ดูหน้าพี่ดูหน้าพี่
想学中文，所以
Oh, I have a very good word for you.
อ่าอ่า
think before you say. <laughs>
臭弟弟。
น้องชายตัวแสบ
你说我是臭弟，
你是臭哥哥，
那你
น้องชายตัวแสบกับ
我是臭弟弟。
你是
คุณพี่
臭哥哥，
จอม ดื้อใช่ไหม
Repeat, repeat after me. 我是臭弟弟。
他是臭哥哥，
哎，
ไอพี่ดื้อ
我是臭弟弟。
好，等你们剪的时候就只剪他那段，
我不可以，你们剪他，他说
好看吗？
，Yeah, I like it.
อุ้ยดีอ่ะ
今天我真的很开心，因为我非常喜欢海
อุ้ย moment ดีมากเลยเนาะ
是最特别的
อันนี้ดีจริง
地方。今天我也跟我的朋友，我觉得我非常开心。我希望今天的旅程你们也非常开心。如果有机会，我要带你们去新的旅程。
อ่ะ
好的，拜拜，你们的海洋王子要去大海，拜拜。
บ๊ายบาย
Really？没关系，我太高了。
อ่า สองคนนี้นี่อยู่ด้วยกันนี่คือแกล้งคนอื่นตลอดเลยนะ
为什么？现在是我的包有什么东西都 Made in China，偶像包，在这里有我的
อ่า อ๋อนี่ไง น้องแบบใช้บ่อยนะเวลาออกไปทำงานอ่ะแอบเห็นรูปที่แบบ
杯、耳机跟我的MP3 Polaroid。
แฟนๆชาวจีนเขียน
这是 Patrick 尹浩宇，这是很多的词是我非常想说，但是我不知道怎么说，所以我问我的朋友。是我新的本子，有很多我的生词，
อืม ว้าวโห
是我的粉丝给我，supporting you all the time。好，谢谢你们看我的 What's in my bag。今天我要创造自己。
จบแล้ว เอาล่ะก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิป vlog ของน้องแพทริกของเรานะครับเป็นไงบ้างเหล่าชาวเคอร์แพทของเราคือฟินมากๆเลยใช่ไหมนอกจากความสนุกที่น้องแพทริกจะไปเล่นกับเพื่อนๆแล้วนะครับสุดท้ายแล้วนะครับท้ายคลิปเนี่ยยังไงก็ต้องมาหาพี่เคอร์จอมดื้อของเราตลอดจริงๆนะฮะถึงแม้ว่ามันจะเป็น moment สั้นๆแบบ 2-3 นาทีอะแต่เรารู้สึกว่า ทำไมสองคนนี้เวลาอยู่ด้วยกันอะมันจะมี moment อะไรก็ไม่รู้ว่าแบบ หวานๆขนาดแบบสายตาที่มองกันอ่ะซึ่งหลังๆอ่ะเราสังเกตได้นะว่าแบบเวลาพี่เคอคุยกับน้องเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมองหน้าน้องแล้วนะเดี๋ยวนี้เป็นไรหรือเปล่าเนี่ยแอบเขินน้องหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปดูกันต่อนะครับว่าใน vlog ต่อๆไปเนี่ยสองคนนี้เนี่ยแบบจะพัฒนาความจิ้นไปถึงไหนนะฮะแต่แค่ตอนนี้บอกได้เลยว่าแฟนๆเคอแพทก็คือแบบฟินกระจายแล้วนะครับผมเองผมยังรู้สึกว่าโอ้ย EP นี้คือแบบไม่ไหวไม่ไหวมากๆเกินต้านจริงๆก็เอาเป็นว่าคลิป vlog ที่ 2 ของน้องแพทริกก็ต้องขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับไว้ยังไงครั้งหน้าจะมา react vlog ของน้องๆคนไหนอีกอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับและถ้าใครอยากให้ผมทำ react ของน้องๆคนไหนนะยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะรีบมาทำ react ให้เพื่อนๆได้ดูกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้จบแล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับยังไงวันนี้ผมไปแล้วนะไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายครับ